สวัสดีครับ คือวันนี้เรามาสอนการแกะสูท WINTERFELL ว่าเขาร่างยังไง ร้านเขาร่างยังไงนะครับ สำหรับคนที่เป็น FC ของ WINTERFELL ก็มาดูครับ เดี๋ยวผมจะค่อยๆอธิบาย ว่าทำยังไงบ้าง ขั้นแรกคือต้องมีโลโก้นะครับ โอเคครับ เราก็จะมาเริ่มแก้กันนะครับว่า ตัวหนังสือ WINTERFELL เป็นยังไง อันนี้ผมจะแก้เป็นของตัวเอง คืออันนี้เรามี template แล้วใช่ไหม หรือว่าเราทำเองก็ได้ เป็นโลโก้ง่ายๆครับสำหรับร้านที่เขารับทำกันแพงๆเราลองมาทำกันเองดู อ่ะ อันนี้คือผมมีฟอนต์นะครับ เราก็พิมพ์ไปก่อน เปลี่ยนฟอนต์เราต้องการ คือผมก็เปลี่ยนฟอนต์ของผม คือเราก็จะได้แล้วนะครับว่า แบบมันใช่ไหม เราได้มาละ คือมาดูก่อนว่าสูท WINTERFELL มันเป็นยังไง คือมีโลโก้อันแฟร์นะครับ แล้วก็โซ่สีทองเนาะ กระดุมสีทองเนาะ แล้วก็กระดุมสีทอง กระเป๋าเป็นสีทอง แล้วก็โซ่ แบบ 2D เป็นสีทอง โอเค อันนี้คือส่วนด้านหน้าเนาะ เดี๋ยวเราดูส่วนด้านหลัง ส่วนด้านหลังก็จะเป็นโลโก้ อันนี้ก็จะเป็นแบบ ประเทศวาซิตี้ โอเค ด้านข้างเป็นอันนี้นะ ค่าโอห์มเนาะ เดี๋ยวเราไปหาค่าโอห์มยังไง เราต้องไปหาเนาะ ผมก็หาใน Google แหละ อันนี้คือลูกศรค่าโอห์มเนาะ แล้วก็เอาค่าโอห์มไปหา หาไม่เจอแป๊บนึง หารูปที่เป็นค่าโอห์ม ผมได้รูปละ เอารูปนี้ก็ได้ เดี๋ยวเรามาแปลงเอง โอเค เซฟก่อน คือได้ค่าโอห์มแล้วเนาะ เอาแบบมาใส่นะครับ อันนี้เป็นแบบสูตรปกติ แบบสูตรเอาเข้ามาแล้วเนาะ มีกระดุมมีขอบปก อันนี้สี่เหลี่ยมนี่คือขอบปก อ่ะ เราก็ลองมาแบ่งกันดู สำหรับร้านที่เขาทำสวยๆเขาก็จะแยกแบบเป็นบรรทัดด้วยแบบนี้เนาะ เอาไม้บรรทัดมาวัด โอเคครับ เอาจริงๆก็ร่างเลยก็ได้ มันไม่ได้แบบสำคัญอะไรมากนะ แต่ถ้าเป็นของลูกค้าก็น่าจะเขาก็น่าจะละเอียดอยู่อะ ส่วนใหญ่ละงานลูกค้าผมก็จะวัดแบบนี้นะครับ แต่ถ้าทำโชว์อะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบ อันนี้ก็ได้ โอ้ยพลาดโทษทีครับ เอาใหม่ โอเค ปกมันเป็นสีดำแล้วก็เอาทางแยก layer ก่อนเราเอาถังสีมา เทสีดำไปเลยเนาะ ผมจะก็เทสีดำไปหมดเลยก็ได้ อันนี้ผมจะทำให้ดูกันเนาะ มาดูตามไปนะว่า แบบไหนเป็นแบบไหนเนาะ โอเคได้ปกสีดำละ ความจริงเสื้อมันก็สีดำหมดเลยนะความจริงก็เทไปเลยก็ได้ อันนี้เรามาทำกระเป๋ากัน ใครจะทำแบบเป็นแนวตรงก็ใช้ อันนี้ก็ได้ หรือใครจะร่างเป็นแบบกระเป๋าแบบดีๆก็ใช้ปากกาเนาะ ร่างไป แนะนำให้ทำกระเป๋าเล็กๆนะครับสำหรับร้านผม โอเค แล้วก็ใส่สีประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวผมจะข้ามไปตอนที่เราทำกระเป๋าเสร็จทั้งสี่ข้างเลย เฮ้ย3ข้าง โอเค โอเค เราได้ละ ได้กระเป๋ามา3ชิ้นแล้วเนาะ อันนี้ต่อไปเดี๋ยวเราไปทำกระดุมต่อ ก็ใช้เครื่องมือ เป็นวงกลม หรือว่าเราโหลดรูปมาแปะก็ได้ ใครที่แบบ ขี้เกียจทำก็เอาอันนี้มาก็ได้ครับ ไปโหลดมา ให้ผมได้วงกลมอะ ประมาณนี้แหละ เราก็แยก layer มา แล้วเราก็จะทำเป็น กระดุมด้วยการเทสีเนาะ คือนี่เราทำแบบเป็นสีล้วนก่อน แล้วเดี๋ยวเราค่อยอันนี้กัน มาทำสีมันใหม่ อ่ะ เราได้แบบแบนมาละ โอเค เราจะทำองค์ประกอบให้มันเสร็จก่อน คือเราก็ เอาอันนี้ค่าโอมา แล้วก็ลบพื้นหลังมันออกเนาะ โอเค delete แล้วก็ ลากมันไป ที่หน้าต่างนี้ ย่อมันลงให้มีขนาดเท่ากับ ประมาณตรงขอบแขนเสื้อครับ ปกเสื้อเนาะเอ้ยไม่ใช่ปกเสื้อดิ ตรงแขนเสื้อ อันนี้คือแขนขวา แต่ผมก็จำไม่ได้นะ สูทนี้มัน พลิกด้านยังไง เราก็ลองมาแกะค่อยๆดูกัน ว่ามันจะได้ไหม ใช่หรือเปล่าไม่รู้ เราก็ลากมาให้มันตรงตำแหน่งเนาะ คือถ้าเราไม่ได้เราค่อยมาแก้กันไหม โอเค พอเสร็จแล้วเราเอาอันนี้มานะ โซ่ อันนี้มาลองทาบดูก่อนว่าโซ่มันประมาณไหน โซ่ตรงนี้ผมไม่รู้ว่า โมเดลนี้มันจะอยู่ตรงไหนเนาะ ผมอาจจะทำพลาดนะ เดี๋ยวเราค่อยมาดู ไม่รู้ว่าอยู่ฝั่งนี้หรือเปล่านะ อันนี้น่าจะฝั่งซ้าย เดี๋ยวเราค่อยแก้อีกที มันจะเชื่อมไปตรงกระดุม อันนี้ทำให้เหมือนร้านเขาทำไหมเนาะ น่าประมาณนี้แหละมั้ง โอเค เดี๋ยวเราข้ามไปตอนนี้มันเสร็จเลย เพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกิน
คล้ายๆมือสั่นมองเธอแล้วใจยังหวั่นกอดสักทีได้ไหมแต่ก็ข่มใจไว้ความจริงฉันคงไม่กล้าปล่อยมันผ่านพ้นไป No และช่วงเวลา ไม่รู้อะไร ที่มากดดันให้ฉันได้เฉลยในใจไม่กล้า
โอเคได้ละ เดี๋ยวเราก็จะไปทำปก ขอบปกเสื้อกันนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะทำเป็น fast speed ทำเป็นสีดำเนาะ โอเค ตรงนี้เราก็มาใส่โลโก้ Unfair Unfair ผมมีโลโก้อยู่แล้ว อันนี้เราก็มาติดตรงไอ้ตรงหน้าอกเนาะ
คุยกันเหมือนเราเป็นเพื่อนกอดสักทีได้ไหมแต่ก็ข่มใจไว้
อันนี้ขออนุญาตเขาด้วยนะครับ ที่เอาโลโก้มา ให้เขามาลองดู
และช่วงเวลา ไม่รู้อะไร ที่มากดดันให้ฉันได้เฉลยในใจไม่กล้าจะเอ่ยให้ฉันได้พูดไปอย่างนั้น
เราว่าเราชอบไอซ์อะ โอ้ยเงินมาหมดเลยตอนนี้วะเนี่ย
เอ้า อะไรวะ
เพราะฉันนั้นรักเธอก็ปากมันเผลอไป
โอเคครับ พอได้แล้วเรามาใส่โซ่สีทอง เราก็ต้องมีโซ่สีทองกันเนาะ แล้วผมก็หาโซ่สีทองมาแล้วแหละ เดี๋ยวเรามาตัดกันก่อน ตัดให้มันสั้นลง เดี๋ยวเรามายืดเอา ผมว่าน่าเอาประมาณนี้แหละ โอเค เดี๋ยวผมจะ fast speed ให้ดูนะครับว่าเราทำโซ่ยังไง แล้วเราก็จะเปลี่ยนสีมันด้วย ใครไม่ทันก็ลอง ดูคลิปเอา ย้อนดูได้นะครับ
หมดทั้งหัวใจ หากเพียงสลองฉันพร้อมจะเปลี่ยนไป มาเปลี่ยนหัวใจด้วยคำว่ารัก และฉันก็รู้ตัวหากเธอยอมรับมันเปลี่ยนวันดีๆที่มีให้แก่กันเพราะรักเธอ และฉันก็เผลออีกครั้ง ฉันรักเธอ ฉันเผลอออกไป
เราเป็นเพื่อนกันมากี่ปีแล้วนะ เปลี่ยนได้ปะ
ว่าฉันนั้นรักเธอก็ปากมันเผลอไปอยู่ในเวลาที่สองเรา
โอเคครับ เราได้โซ่เนาะ พอเราได้โซ่เราเอามาใส่ดู ยังไงก็ลองมายืดเอง ที่ตัว ไอโซ่แบบนั้นแหละ ที่ติดตรงอันแฟร์ เรามายืด
ฉันเผลอออกไป ต่อให้มองเธอเท่าไรไม่เบื่อคุยกัน
โอเคครับ เดี๋ยวเรามาทำสีกันต่อ สีทอง ไอ้พวก โลโก้กับไอ้กระดุม ไอ้ปกเสื้อเนาะ
ความรักไม่มีเหตุผล
ผมก็ใช้เป็น gradient เอานะ ดู
ต้องยอมรับเอาไว้ทุกอย่างไม่มีวันชนะต่อให้มีเหตุผลเท่าไรก็ตาม
โอเคครับ ต่อไปเราก็เอาโลโก้ด้านหลังมาใส่ต่อ คือเอาโลโก้ที่เราทำไว้อันแรกครับ มาใส่ด้านหลัง เซฟ PNG ก่อนนะ
ในใจจะมีแค่อยากจะเถียงเธอดูสักทีจะดีไหม อย่าเลยอย่าเสี่ยง ถูกให้ตายตอนสุดท้ายเราก็
สร้าง layer มาอีก layer หนึ่ง เราจะเอาสีดำเป็นสีสูทนะครับ เทลงไปเลย โอเค เราได้สีดำสูทแล้วใช่ไหม แค่นี้พอเลยนะครับ จากนั้นเราก็เอาไปลอง แต่เดี๋ยวเราลืมประเทศ Vice City เราเอา Vice City มาใส่ก่อน โลโก้วัดนะครับ ขออนุญาตหาสักครู่
ไม่มีความคิดเห็นใดๆอดทนรับเอาไว้ทุกอย่างไม่มีวันชนะ ต่อให้มีเหตุผลเท่าไรก็ตาม
โอเคครับ เราได้แล้ว เราก็เซฟภาพเลย เราก็จะไปลองในโมเดลสูท
ไม่อาจทำร้ายทำอันตรายเธอได้เลย
เซฟ PNG นะครับ
ผิดถูกไม่รู้ชนะเหมือนเคยสนุกสนานกับฉันได้เลยไม่เป็นไร บอกแล้วอย่าเสี่ยง ถูกให้ตายตอนสุดท้ายเราก็ผิด จะยังไงก็ต้องเจอนี่คือเธอผู้ไม่แพ้ก็แล้วแต่
ผมไปลองมาแล้วเนาะว่า ได้ไหมคือเราตอนนี้เราใส่โซ่ ตรงไอ้กระเป๋าผิดฝั่ง เดี๋ยวเราก็จะเปลี่ยนไปอีกฝั่งหนึ่งเนาะ คือมันอยู่ตรงข้ามแล้วผมดูผิด โทษทีครับผม เราก็ลองเอามาปรับดูว่า มันจะตรงกับไอ้อะไรนะ กระดุมไหม เดี๋ยวเราก็จะแก้ไปดูเรื่อยๆเนาะ ว่ามันจะได้ยังไง
ม และจะเป็นอย่างนี้ไปนานเท่านาน ความรักไม่มีเหตุผล ไม่มีความเท่าเทียมใดๆต้องยอมรับเอาไว้ทุกอย่าง ไม่มีสิทธิ์จะเถียงไม่มีสิทธิ์เรียกร้องอะไร ไปกว่า นี้ รู้ต้องบอกไม่รู้ ไม่มีความคิดเห็นใดๆอดทนรับเอาไว้ทุกอย่างไม่มีวันชนะ ต่อให้มีเหตุผลเท่าไรก็ตาม ขอจองได้ไหมให้เธอเป็นรักครั้งสุดท้ายไม่อยากเป็นได้แค่พี่ชายโปรดอย่ากลัวอย่าเดินหนีไป ขอจองได้ไหมไปดูหนังที่บ้านพี่ไหมอย่ากังวลไม่อันตรายเธอดูแลให้สุขสบาย สว่างวับมาแต่ไกลอย่างกับดาววิทยาลัยเจอเธอเมื่อไรหัวใจฉันวายหน้าตาพี่ธรรมดาแต่พี่มีซุปเปอร์คาร์ซุปเปอร์คาร์แค่ จะขัดให้เป็นประกายประบอกให้เธอสบายจะแดดจะฝนจะเช็ดจะล้างให้ฟรี ให้โอกาสฉันสักทีทำไมมีใคร ก็เพราะฉันธรรมดาเธอคงไม่เสียเวลาอยากมีเงินมีทองก็ไม่มีวาสนาคงไม่มีปัญญาเพราะว่า
โอเคครับ คือเราได้นะ ว่ามันประมาณไหนเนาะ เราก็ลากมาลงโมเดลเลย โอเคครับ ประมาณนี้แหละ ถ้าใครอยากได้เป๊ะก็ลองปรับให้มันเข้ากันเองดูนะครับ อันนี้เราก็ได้แล้ว แกะสูท Winterfell โอเคครับ ขอบคุณครับที่รับชมเจอกันครับผม ในคลิปใหม่เดี๋ยวผมมาสอนแกะไอ้พวกสูทแบบที่คนดังเขา ทำกันเนาะ ไม่ต้องจ้างร้านให้แพงเนาะเจอกันครับ